เพราะว่าเราดูมุมมองผู้เล่นหนึ่งคนเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่ายังไง
ก็วิเคราะห์ถูกไหมแล้วก็คือส่วนใหญ่ rookie อ่ะคืออาจจะไม่เหมือนโปรที่เขาจะไม่ค่อยดูฝั่งตรงข้ามเท่าไหร่ไง
ใช่เขาไม่รู้ว่าเล่นเขาไม่รู้ฝั่งตรงข้ามเล่นอะไรแล้วเราก็ดูไม่ได้
ก็เล่นเหมือนตาบอดเราก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็ตาบอดตาม rookie อ่ะเราก็เลยไม่รู้อ่ะเราก็ rookie รู้แค่นี้เราก็รู้แค่นี้เราก็เดาของเราได้แค่นี้
โอ้ โอ้
คือวิเคราะห์ต้องเอาข้อมูลของฝ่ายตรงข้ามมาวิเคราะห์ไม่ใช่เอาตัวเราไปวิเคราะห์
อืมผมเห็นด้วยนะ
พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ
ก็เป็นคำพูดหนึ่งเหมือนกันนะว่าที่พี่ปอมพูดนะ
คือถ้าจะให้วิเคราะห์พอก็วิเคราะห์ได้นะ
เดี๋ยวนะอะไรนะโน้ตอีกที
อ่ะโน้ตว่าไง
แต่ว่า
ก็เหมือนที่พี่ปอมพูดว่าอย่าไปคิดแทนฝ่ายตรงข้ามว่าเขาจะเล่นอะไร เออ
ใช่อย่าไปคิดแผนไปคิดให้เขาเองออกไวกิ้งมาอย่างเงี้ยไอเกมที่แล้ว
ใช่
มีไวกิ้งมาเสร็จสับเขาไม่มีโคโรสักตัว
ใช่
ก็ทำอะไรไม่ได้
อืมเพราะเราไม่เห็นฝั่งตรงข้ามว่าเขาเล่นอะไรอ่ะ
ใช่มันต้องรู้
คื อ มันเป็นเกมรู้เขารู้เราอะไม่คือ ตาค้ามันเล่นได้ทุกแผนนะถ้าเราจะให้คิดนะว่า เราก็คิดได้อาจจะออก Ultralisk ก็ได้จะรู้ได้ไงถ้าเราไม่สแกนเราก็ยังไม่รู้ก็คิดได้เหมือนกัน
คือมันเหมือนกับว่าต้องเป็นการแก้ทางนะ
ใช่ใช่
อ๋อเขาบอกว่า match up มันไม่ดีคือตอนแรกเราตั้ง match up ไว้โอเคหมดแล้วนะครับแต่ว่ามีผู้เล่นมาสายสองคน เราก็เลยทำอะไรไม่ได้ต้อง replace แทน
match up ไม่ดีหมายความว่าผู้เล่นมันไม่สูสีเหรอ
แต่ว่าตอนแรกเราก็ตั้งไว้สูสีแล้วนะแต่ว่ามันเขาไม่มาสองคนเนาะไม่ใช่ไม่มาคือมาสายคนหนึ่งไม่มาคนหนึ่ง
คือผู้เล่นมัน จริงๆผู้เล่นมัน ก็จริงๆมันก็สูสีนะขนาด มีไอเนี่ยมี match up ใหม่อ่ะแต่สังเกตไหมอ่ะอย่างเกมแรก Phantom Cut กับ DMTT อ่ะ อันนี้อาจจะเป็น match up ใหม่อาจจะยอมรับที่ DMTT อ่ะมันต่ำกว่า Phantom Cut เยอะแต่พอมันดู resource กับ strength อ่ะเขาแพ้ดีน่าเหมือนกันนะแต่ทำไม resource แพ้อ่ะไป big mistake ต้องเก็บแก๊สอ่ะมันจะสู้ได้ไงอ่ะต่อให้ไปเล่นอาร์ชอนมาเล่นเองอ่ะแต่เผลอก็แพ้
อืม อืม อยู่ฐานเดียว
20 ตัวไปเก็บ20ตัวไปเก็บแก๊สอย่างเงี้ยมัน แก้อะไรไม่ได้อ่ะมันจะไปว่าเขา match up ไม่ดีไม่ได้ถูกป่ะเพราะว่ามันบางที
อืม
match up มันอาจจะดีแต่ผู้เล่นอาจจะพลาดก็ได้อย่างให้เลสไปเจอโกอย่างเงี้ยให้เลสไปเจอโกแต่
คือ อะไรอะไรอะไร
เลสไปเก็บแก๊ส20ตัวอย่างเงี้ยอาจจะแพ้ก็ได้
ไม่แพ้หรอกกับจ้ำอ่ะ
อ๋อคือ
เนี่ยกูหมายถึงเจอลีโกแล้วมึงไปเก็บแก๊สหมดอย่างเงี้ยยี่
ไม่กับแกกับจ้ำนี่แหละไปจ้ำต้องลีโก
เอางี้ไหมพี่คราวหน้าเราลองให้แบบว่า
ป่าเล่น
โกนะโกนะ
คนที่เก่งๆหน่อยมาเล่นไหม
อืม
อืม
ผมว่า
เพราะว่าถ้าเป็นโปรมา
อืม
ผมเปิดสมัครวันจันทร์ดีกว่าเพราะว่าผมว่าสมัครยาวไปมันเขาก็มาไม่มากันเนาะแล้วก็ผมสังเกตได้เลยว่ามีคนสมัครน้อยมากในอาทิตย์หนึ่ง
เล่นเนี่ยเขาจะได้รู้เขารู้เรามากขึ้น อืม
เพราะผมคิดว่า
เป็นไปได้ไหมว่าเขาตื่นเต้นด้วยอืมอืม ว่า
อยากให้มาสเตอร์ลีกมาลงบ้างก็ได้มาสเตอร์ลีกมาลงก็ได้ก็อยากจะดูเหมือนกันเขาอาจจะมีอะไรที่มุมมองที่ดีกว่าเราแล้วเราอาจจะเอาไป
ตอนนี้
เรา3คนอาจจะได้ก็ได้เนอะ4คนอาจจะได้ด้วย
อาจจะว่าอ๋อเล่นอย่างนี้เพราะอย่างนี้นี่เองใช่ไหมครับ
มาสเตอร์ลีกอาจจะมี แบบอาจจะมีแผนใหม่ๆที่แบบเฮ้ยเขาคิดอย่างนี้หรอถึงออก unit แบบนี้อะไรเงี้ยไม่เคยรู้มาก่อน
ลองไหม
อาทิตย์หน้า
ก็จริงๆไม่นี่อยู่แล้วอยากให้มาสเตอร์ลีกมาสมัครด้วยคือเราอาจจะแบบโอ้ยเล่นดีว่ะเฮ้ยทำไมเฮ้ยไมโครอย่างนี้ดีว่ะไม่เคยไมโครมาก่อนเลย
ก็ดี เดี๋ยวเราคุยเรื่องเกมก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวทุกอย่างหลังจากเกมเรื่องเกมจบอยากถามอะไรถามมาเลยใน live stream เราจะตอบให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมัครที่ไหนอยากให้ใครลงแข่งบ้าง
อย่า
เรดอาคอนจัดกระจับได้ไหมหลังอะไรเงี้ยถามที่หลังแล้วกันนะครับเราดูเกมก่อนแล้วกันโอเคไหม
แล้วที่อะไรวะต้องแก้ในจำ
สเตนครับเกมนี้
อ่ารอบนี้ดูใครเอ่ย
เกต
เตน
สเตน รอบนี้ใจเย็นก่อนนะเพราะว่า2เกมที่ผ่านมารู้สึกว่าพูดแทรกกันมากเลยอันนี้ผมต้องขอโทษที่พูดตรงๆแต่ว่าเราพยายามจะเอาให้ผู้เล่นเขาฟังรู้เรื่องมากที่สุดเวลาเขาไปดูใน
สเตนนะโอเค
YouTube เนาะ
โอเค
โอเคครับก็สเตน Protoss เจอกับเมริเดียน Terran นะฮะ ด่านนี้ทำไม
การสร้าง pylon ของ
อ่ะ
Protoss นี่ครับเราควรจะสร้าง pylon อันแรกต้องสร้างให้ใกล้ฐานที่สุดเพื่อประหยัดเวลาในการวิ่งนะครับแนะนำอย่างนี้
อืม
เห็นผู้เล่น Protoss หลายคนวิ่งไปสร้างกันแบบสุดฉากอะไรเงี้ยบางทีผมเคยทำนะตอนแรกๆแล้วเลสบอกมาก็ลองทำดูมันเร็วกว่าจริงไว้ประมาณสักมัน10 mineral ได้อะในช่วง12วินาทีเอ้ย12 supply แรก
คือเกมมันสร้างออกมาแบบพอดีนะ
ต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะใช่ไหมพี่
เออมันจะเป๊ะไม่คือมันเราไม่ต้องเป๊ะก็ได้แต่ว่ามัน เนี่ยพอโผล่ตัวนี้ออกมาปุ๊บมันจะ150พอดีเลย
แหมอันนี้เขาคิดแผนกันมาแล้วอย่าไปพูดว่าเกมสร้างพอดีเลย เขาลองกันมาแล้วแต่ก่อนผมยังเล่นนี่อยู่เลย6อะไรวะ6 probe สร้าง pylon น่ะ <laughs> จำได้
อันนั้นเกียน
อะไรเอสตาครับหนึ่งผมจะรู้ได้ไงต้องสร้าง
รู้เอ้ยรู้เปล่าว่าบางทีอาจจะไม่ขนาดนั้นก็ได้เห็น MC ป่ะ MC 8โป๊นะ
ฮะ
MC เคย8โป๊มาแล้วตอนเจอไวล่า
pylon เหรอ
ไพลอน8โป๊แล้วสร้าง2 เกตสร้างแค่โป๊แค่7ตัวนั่นแหละเกมตำนานอะแมปชากุระอะ
โอ้เข้าใจไป
อ๋อ
นั่นน่ะ
เดี๋ยวคุยกัน
คือโป๊แค่8เองนะแล้วก็ไม่สร้างโป๊เพิ่มนะ
ผมเห็นจะเป็นเกมที่ละเอียดน่าดูนะฮะตามกันซะนานเลย
อืม
หาเก็บไปแล้วกูไม่เล่นแล้ว
ไหน อ๋อนี่
ไม่เล่นแล้ว
อีกแล้ว ทำไมเก็บแก๊สช้าแล้วสร้าง pylon เร็วอีกแล้ว
อืมจะ
สร้างเร็ว
บอกว่าโปรตอสควรจะใช้บูท
ตอนนี้บุญเหลือใช่ปะ
ถูก เหลือเยอะมากด้วยนี่เป็นถ้าเป็นกูนี่หมดเลยเนี่ย75เนี่ยคือใช้หมดเลยเอาโป๊ทั้ง3อันเลย
เนี่ยตอนนี้ Protoss เห็น Terran ปิดบ้านนะครับแล้วก็มีหนึ่งแก๊ส
อืมเป็นไปได้หลายอย่างมากเป็นไปได้หลายอย่างมาก
อันนี้อาจจะเดา ไปก่อนว่า น่าจะ tech เดาไปก่อนเลยเพราะเขาปิดบ้าน ปิดมิดด้วยดิแล้วก็ไม่มีการแล้วก็เอา barracks ไปปิดสุดขนาดนั้นแสดงว่ายกลำบาก อาจจะไม่ยกเลยก็ได้
อืม อาจจะเป็นการแบนชีเนาะ
ใช่แต่ทำถูกที่เอาโพบอยู่นานมากนานมากๆแล้วก็ดูตลอดนี่โอเค
เฮ้ยเดินไปที่บาแลกซิจ้าจะได้เห็น ตายก็ตายไป
รู้สึกว่าโปรตอสคนนี้เล่นค่อนข้างที่จะดีเลยนะ
ยังหนึ่งแก๊ส ใช่ใช่ผมว่าเล่นดีเนาะ
เซ แพลตินัม
กลับมากลับไป
ดูดิได้อะไรปาร์ตมา
ไม่เยอะเกินไปด้วยนะ
ปุ๊บหนึ่งแก๊สอยู่แล้วบาแหลกว่าไงครับเอามาแล้วนะ
เอ้ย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  barrack ผิดพลาด
เห็นได้ว่าอะไรเห็น
ไม่เห็นว่าแต่แน่ๆต้องสร้าง
โอ้ไม่เห็น
reactor หรือไม่ก็ tech lab ชัวร์ขยับแบบนี้
ใช่
ใช่
สิ่ง
มีความเป็น
นี่ถือว่าถ้าวิ่งไปดู
ที่ควรทำคือคุณเอา Stalker หนึ่งตัวไปดู
ถูก
วิ่งไปดูดิไป
ไปดิ
มาแล้วโอ้มาแล้วเว้ยโอ้ปรบมือให้เล่นถูกจริงเก่งเก่ง
แต่ก็ แต่ก็ค่อนข้างเสี่ยงนะถ้าเจอมารูเดอร์
ยิงเดือดใช่ไหม
ก็คือมันปิดฐานแบบนั้นน่ะถ้าเห็น
ใช่
Marauder ยืนอยู่ที่ ramp ก็ถอยเลยแต่ถ้ามันไม่ได้ยืนที่ ramp อ่ะยังไงอ่ะกว่า supply จะลงอันนี้ทันอยู่แล้ว
คือจำจะเห็นข้างบนได้ยังไงล่ะ
โรโบ
ไม่ใช่ก็คือถ้าขึ้นไปข้างบนถูกไหมเลสแล้วถ้า supply มันปิดอยู่สองข้างถูกปะ ก่อน supply จะลงแล้ว Marauder จะตามมาไล่ฆ่า
อืม
Stalker หนีไปแล้ว
แต่สิ่งที่สเตนทำไม่ดีอยู่อย่างนึงก็คือการสร้าง
อืม
pylon อันที่2 3 4นะครับ
SCV
คือเอาไปติดกันหมดเลยอ่ะควรจะเอาสร้างรอบๆเกาะ
ถอย
ว้าว
โอ้ยโอ้ย
แล้ว แล้วโอ้ยเสร็จ
พอแล้วแค่นั้นแหละเฮ้ยเดินอย่างนี้ผิดนะครับเดินผิ
สวยงาม
โอ้ยเดินติดหน้าผาไปหน่อย
ดนะครับ คือเขากดคลิกที่กลับบ้านเลยพอคลิกที่กลับบ้านเสร็จมันจะหาระยะทางสั้นสุดซึ่งพอระยะทางสั้นสุดมันก็จะวิ่งแบบเมื่อกี้ไปโดนเขาตีจากด้านบน
กดต่อถ้าเห็นแบบเมื่อกี้นี่หลักๆควรจะออกอะไรเพิ่มไหมหรือยังไง
ถ้าเห็น Marauder ออกนั้นควรออก robotic นะแล้วก็
ตะกี้ ไปเพิ่ม
gate เพิ่ม
เนี่ยถูกต้องแล้วเนี่ย robotic
ทำไม
ไม่ได้
ควรออก robotic ล่ะ
ไม่ควรออกผมว่าเปลือง
ใช่
พอไง
ฮะ
Immortal ไง
อืม
แล้วถ้าเจอแมรินรีบ
เห็นนะเขาก็สร้าง
นี่
Immortal มัน Marine ไม่เยอะหรอกเพราะพีทพอเห็นเปล่าว่าเมื่อกี้ Marauder ก็2ตัวนะตอนสำรวจ
อ๋อผมมองไม่รอบเนี่ย
เราเห็น Marine แค่1ตัวถูกปะ
รู้จัก
อืม
ดังนั้นน่ะMarine ไม่เยอะอยู่แล้วดังนั้น Immortal อ่ะทางออกที่ดี
คือจังหวะนี้ควรจะมีโผล่สักตัวหนึ่งคุมเซลนากาไว้นะ
นากาเห็นด้วยว่าควรจะมองเป็นนากาครับ
หรือไม่ก็เป็น Stalker ที่รอดตายเมื่อกี้อ่ะ อันนี้คือมันตายไปแล้วช่างมันเถอะ
มันไม่รอด มันคือลูกี้เวลากดกลับฐานนะอย่ากดคลิกที่คลิกขวาที่ฐานเลยพยายามเดินหลบมุมหน่อย
โอ้โดนสแกน
สแกนครับ
อืม
ตอนนี้พวกทอตาบอดอยู่เขากำลังรอ observer หนึ่งตัวที่กำลังจะไปดูว่าเธอเป็นอะไร
ใช่
ก็ถือว่าเขาทำถูกนะ ไปซื้อแว่นมาทำให้
นี่ไง จริงๆตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ Terran เนี่ยอาจจะหลอกมาเลนสล็อกก็ได้ที่ออกมาเรื่อยๆมาแล้วก็เนียนๆที่ออก Banshee ทำงาน
ไม่แต่ถ้ามา Marauder มัน2แล้วอ่ะเข้าใจว่า Marauder มัน2แล้วมันใช้เงินไปกับตรงนั้น100 กว่าแล้วมันจะช้าลงเยอะเลยนะ
อ๋อ โอเคเข้าใจ
คืออยู่ที่ observer ตัวนี้แหละ
เทอร์แลนไม่ ใช่ใช่ที่ตัวนี้เราก็เห็น
ตอนนี้ถ้าเป็นผมนะผมออกนี่แล้วอ่ะ Nexus แล้วอ่ะเป็นเวลา
เน็กซัสใหม่เนาะ
ใช่เพราะว่าเป็นอะไรที่กันได้อ่ะตอนนี้มี
ใช่
Immortal กันได้ชัวร์ๆแล้ว
unit เราแข็งแกร่งมากครับตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆถามว่า expand ตอนไหนตอนนี้แหละคือเราแข็งแกร่งมากเราได้เปรียบแล้ว
ใช่แล้วประเด็นที่ทำไมถึง expand เพราะ base อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน Terran reinforcement จะช้ามาก
เดี๋ยวนี้เห็นอะไรบ้างว้าวสามแหลกโอ้โหเนี่ยการสบายมากเลยจะบอก expand สวยงามมากเลยบอกให้
ใช่
ว่า โอ้ยเกมนี้เห็นเกมตื่นเต้นด้วยเหมือนดูแบบโปรเล่นเลยอะ ทั้งคู่
เฮ้ยออกได้ด้วยเหรออ้วนๆแบบนั้น
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ยกันได้พี่ถ้าออก Zealot
โอ้เดินกันเป็นแถวตรง
ผิดเลย
เพิ่ม
เลยอ่ะ
ก็มันคือทหารนะโน้ต
เข้า
ถ้าออก Zealot
มันต้องมี
มาทีละ
เพิ่ม
ระเบียบดิ
ตัว
supply block อยู่ออก Zealot เพิ่มเร็วๆเข้าแล้วก็กันให้ผมว่าจังหวะนี้นะกันได้ปุ๊บชนะเลยอ่ะคือ force field ให้ปุดปุ๊บเก็บ unit เขาหมด
ควร ตอนนี้ควร boost gateway แล้วก็ควร boost robotic ทำให้ unit มาเร็วขึ้น
อืม
โอ้ยตื่นเต้นว่ะ
เพราะว่าเขาจะบุกแล้วคือตอนนี้ไม่ต้องไป boost probe เลยสร้างธรรมดาไปชิวๆไปเรื่อยๆ
เต้นตื่นเต้น ชนะแพ้ตรงนี้เลยนะผมบอกเลย
มีการวาง position ที่โอเคนะโอเคโอเค
ใช่จอดอยู่ข้างหน้าว้าว มาแล้วเอ้ยไอ้นี่เอาทีวีโอ้ย Terran ก็ทำถูกบวกกันแล้วครับ
ฟอสฟิลเอ็กฟอสฟิล
โอ้ยเยอะ โอ้ยสวย
โอ้ยแตกโอ้ยแพ้แล้วอ่ะ Terran แพ้จริง แพ้จริงอะไรจริง
เฮ้ยหลังบ้านโดนหลังบ้าน
อ้าวโดนได้ไงโดนอะไรวะ
ใครอ่ะ
หมดอะหมด
โอเฮเลียน
เฮเลียน
โอ้ เหลือ
ไปสร้างข้างหลังว่ะ
เมื่อไหร่
โอ้โคตร
เหนือ
เลสอย่าง
ใจเย็น
ชั้น
นี้ไม่ตอบ
เลยอ่ะ
มาก
แน่นอน โอ้สเตนเล่นดีเหมือนไอ้นี่เล่นดี
เฮ้ยปุ๊บ ผิดโปไม่ควรสู้โปควรหนีไม่แล้วควร force field ช่วย เฮ้ยปรากฏ
โอ้โห
miss micro อ่ะเขา miss micro เขาไปยิงแก๊สตัวเองอ่ะ
โอ้สวยงามว่ะ
เขาไปยิงแก๊สตัวเองอ่ะเฮ้ยใจเย็น
เนี่ย
มัน
คือไม่
โอ้ผมว่าล้นมากสเตนล้นมากตอนนี้
คือตอนนี้สเตนลน
คือหงุดหงิดอยู่
อืม
แต่คือตอนนี้
นี่เห็นไหมผมบอกแล้วว่า
แต่ตอนนี้คืออยากจะบอกว่าหาก่อนว่า ไอ้ Hellion มาได้
มายังไงใช่
แล้วพอหาเสร็จเลย คือตอนนี้
ไม่น่าจะเดายากทางขวาแน่นอน
อยู่นี่แหละ
unit โคตรได้เปรียบตอนนี้ต้องบุกเลยอ่ะแล้วก็ต้อง
ใช่ต้องบุกเท่านั้น คือ defense ไปไม่ได้แล้ว
ใช่เนี่ย
defense ไปไม่ได้อะไร
คือตอนนี้รีบไล่ factory ที่เห็นเขาเห็นแล้วรีบไล่ fac ไปก่อนแล้วตอนนี้เรามี2ฐานอ่ะ unit ไม่ต้องแล้วรีบปั๊มโปะมาช่วยอ่ะ
เอา unit กลุ่มนี้ไป push
เออได้อยู่เพราะว่าเขาตายรัวๆเลย
เนี่ยแล้ว ก็ Stalker สี่ตัวนี้บุกเลยไม่ต้องตามบุกเลยอย่างเงี้ย
ใช่ พูดจริงนะเกมนี้พลาดเพราะว่า pylon เขาที่เขาสร้างเนี่ยเขาตั้ง pylon ไม่ดีอ่ะเขาตั้งกระจุกตรงกลางไม่ได้ไปรอบเกาะครับตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
ก็เคยพลาดอยู่โหเสียดายมากอ่ะ
เขาไม่ควรเอา Nexus ที่2วิ่งเข้าบ้านอ่ะโป๊เสียเวลาวิ่งอ่ะเก็บแร่ตรงนี้เลยก็ได้
เจ็บไปเลยก็ได้เนาะ
คือ
มันยังไม่เสียเวลาวิ่งก็จะวิ่งไปถึงเนี่ยโอ้
อืม
ต้องบุกไอ้เนี่ยถ้าเขาไม่บุกแล้วอย่าง
โคนอตบูธเหลือเยอะด้วยโคนอตบูธเหลือเยอะด้วยพูดจริง
อืม
ใช่คือตอนนี้
ไม่ อืม
เลสว่าไง
ไม่คือตอนที่เขาวิ่งอ่ะมันเป็นเส้นตรงอ่ะ นึกออกไหมแล้ว Hellion มันก็เข้าทาง Hellion พอดี
ใช่โปหมดเกลี้ยง
ควรที่จะวิ่งกระจายนะครับ
แล้วเมื่อกี้เขาเอาโปไปตี Hellion ด้วย ไม่ควร เจ็บเลย
มันแพ้ทางกันอยู่แล้วเนาะ
โอ้โหเกมนี้เหนื่อยเหนื่อยแทนสเตนว่ะแต่ผมยังเคยเลยพี่เงิน50กับ
แล้ว
Stalker 3ตัวเก็บไทยแลนด์มาแล้วอ่ะ
ไม่คือประเด็นตอนนี้เขาไล่ factory ไปแล้วทำไมเขาไม่ไปสร้าง pylon ตรง factory ตรงนั้นน่ะ
ต้องยืนดูไอ้คิวจะมาเมื่อไหร่ถูกปะล่ะเราไม่รู้นี่
เดี๋ยวมาป่วนอีกเลสมันชอบแบบนี้เลสมันชอบแบบพอบินไปแล้วก็กลับมา
อะไร อะไรเลส <laughs> เกี่ยวอะไรกับเลส
ที่ปอมชอบเล่นอะไรเกรียนๆ
เอ๊ะ เราเล่นแบบนี้เล่นแบบตุกจิก
เลสไม่ได้อยู่ในเกมนะครับ
ถ้าในเกมนี้ผมว่าควรจะเอา pylon ไปยืนที่เดิมแล้วอ่ะไอ้ควรจะไปยืนไว้ที่ factory มันยืนเอาไว้ตะเกียไม่งั้นเดี๋ยวโดนอีกรอบมีขี้แตกแน่เลยอ๋องอ่ะ
อืม
Observer บอกว่าเห็น unit โอ้โหเยอะเนี่ยบุกไม่เข้าแล้วเนี่ย
โอ้เยอะ
คือตอนเมื่อกี้เขาไม่ยอมบุกเขา
ทันแล้วมาช้าไป โอโคโลซัส
น่าจะพอไล่แฟกเสร็จแล้วต้องบุกแล้วอ่ะ เขาให้ออก robotic bay แล้วโป๊บหลับอยู่2ตัว
ตอนนี้ก็ต่างคนต่างฟาร์มไปก่อนแล้วกันเนาะ
นี่จังหวะตอนนี้สเตนพลาดอยู่2อย่างครับข้อแรกคือไม่ได้เอา pylon ไปดูไว้มุมขวาข้อที่2คือตอน unit หมดแล้วไม่ยอมไป push จนทำให้ Terran เขาตั้งตัวได้
อืม
2อย่างอะไรใหญ่ๆเลย
ถูก
แหลกในเกม
ถ้าทำนะเกมจะเปลี่ยนไปอีกแบบนึง ไม่ใช่โดนยำอยู่คนเดียวอย่างนี้ เนี่ยแล้วผมบอกว่าไอ้ตรงที่ observer มันเอาไปยืนอยู่ดูศัตรูอยู่แล้วเนี่ย เห็นดูแล้วศัตรูไม่ได้บุกอ่ะเราควรจะเอา unit ที่เรามีทั้งหมดอ่ะ ขึ้นมาบนวางไว้บนบ้านก็ได้ครับกันดงกัน drop อะไรก็ว่าไปเพราะเนี่ยเห็นชัดๆว่าศัตรูไม่ได้บุกมา ยืนหน้าบ้านทำไมก็ไม่รู้
อืม
ตีหินรออะไรอย่างนี้ก็ได้
คืออย่างน้อยต้องมี อยู่สักตัวหนึ่งอะที่เซลนากานะพี่ว่า
ควรจะมีนะพี่เนาะ
อุ้ยแต่มันมาแล้วว่ะ
ไม่แต่เขามี op ตามอย่างนี้ก็โอเคอยู่เธอแลนดันไม่สแกนทำลาย op
ครับตอนนี้คิดว่าป้องกันไหวไหม ปตอส
หลังบ้านอีกแล้ว
เอาอีกแล้วโอ้เหมือนเดิมเป๊ะ
เห็นไหม
step เดิมเลยว่ะเมริเดียน
ว่าแล้ว
โอ้แล้วเอาขึ้นไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าโดนบุกแล้ว
เฮ้ยแล้วเขาไปตี Zealot ตัวเองตายทำไมอ่ะเขาลนมากเขาตี Zealot ตัวเองตายไปตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้ยเหนื่อยใจแทนไม่ได้โอ้เธอเล่นไม่ดี
อ้าวมิดไมโครอ่ะ
อ๋อแต่ว่า
หุ้ยพบฆ่าได้หมดเลยว่ะ
ไม่โคหมดเลยด้วย ผมไม่เทอร์แลนกดวิ่ง
คือเขา FF ไม่ดีเลยดูดิไปซ้อนหมดเลยนี่ขอบอกเลยว่าสเตนคงลนมากเพราะว่าเมื่อกี้ก็ตี Zealot ตัวเองไม่พอเอา FF ซ้ำที่เดียวกันอีก สิ่งตอนนี้ที่โต๊ดควรทำคือเอา Colossus ออกมาครับ Colossus
นั่นไงหมดแล้วโดนไคฟรีไม่มีคอร์สฟิล จังหวะแรกเก็บไปได้ไม่หมด
ไม่แต่คือตอนนี้ถ้าเขาใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆเอา sentry มาใหม่ไหวอยู่